กูกดเชิญมึงไปแล้วอ่ะ
มารับยังไงอ่ะ อ๋อ
มีอะไรขึ้นไหม
กำลังเข้าไปอุ้ย squad ห้าเลยเหรอเฮ้ยห้าคนเลยนี่
เราจะเล่นโหมดไหนอ่ะ
ห้าคนเลยดีแล้วเนี่ย
ไม่เราจะเล่นโหมดไหน
เอาร้อยเหรอร้อยหรือสามสิบดี
มึงเห็นไหมตอนเลือกเห็นตอนกูเลือกปะ
เห็นเนี่ยเห็น map อยู่ข้างๆเนี่ยมี map สามสิบกับ map ร้อยอ่ะเอา map ไหนอ่ะ
แล้วแต่มึงอ่ะมึงอยากเล่นอะไรอ่ะ
อ่าเอา map ร้อยเลยก็ได้นะ
อ่ะร้อยเลยก็ไปดีป่ะ
เออร้อยร้อยร้อยหวังว่าจะไม่แย่งปืนกันนะคนคนมันจะน้อยไปประมาณเนี่ยเอา map ร้อยมาคนไม่ถึงยี่สิบคนจะฮาเลยนะไอ้เชี่ยหากันตาเหลือกเลยเนี่ย
map มันไม่ได้ใหญ่นะหรือ map ร้อยคนมันใหญ่กว่า map สามสิบคนวะ
ใหญ่ดิใหญ่กว่า map สามสิบมั้งน่าจะใหญ่กว่า
ไม่รู้ของกูมันยังกดได้แค่โซโล่อยู่เลยอ่ะ มึงเวลเท่าไหร่ละ
โอ้ถึง น่าจะไม่ถึงยี่สิบมั้งเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวก็รู้ว่าอุ้ย
สิบสี่คน
อุ้ย
แปด
แมปใหญ่อยู่เนี่ยตรงไหนอะ
ไหนอะ School City ปะ
ตรงไหน
School City ทางซ้ายอะ mark สีฟ้า
อ๋อเจอละไป
ไป
School City โรงเรียนนะนะ
เออ เมืองโรงเรียน
เหมือน พับจีไหมวะ
ทำไมต้อง school แล้วมึงจะ city ทำไมวะ
<laughs> ไม่รู้มันชินปากกู
school ก็ยังจะ city
คล้ายๆกับเดอะมอลล์บางกะปิ
อะไรวะ
อยู่กรุงเทพไงเดอะมอลล์
เกี่ยวอะไรนะ
<laughs> กูไม่เคยยิงคนตายเกินสามคนเลยเนี่ยลงดาดฟ้าถึงไหมเนี่ย ถึงอยู่ ถึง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 สวย
เฮ้ยมีคนมา
ใคร มันอยู่ไหน
เห็นปะ
นี่แน่ ไหนวะด้านล่างด้านล่างด้านล่างมันเก็บปืนอยู่อะ อ้าว ให้หลังกูวะมีคนอยู่หลังอะไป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  อยู่ไหนวะ ในโรงเรียนแน่ๆตามตามตามอยู่ไหนกันหมดวะเนี่ยแบบมันกว้างจังวะ อุ้ยกล่องระเบิดด้วยว่ะ ได้บักเขียบแล้วอ่ะอ้าวมันไปไหนแล้วไอ้ตัวนั้นมันไวจังวะ
กูก็ไม่รู้
มันไปเลยขนาดนั้นอ่ะ
อ๋อ
โอ้ sniper ได้แล้ว
อ้าวไอ้ห่าเอ้ยกูว่าอยู่เก็บได้เอาไปเลย
เอาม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 าเอา sniper มากูมีแล้วนี่หว่า
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
กูลืมดู เออว่ะเดี๋ยวขอปั๊มโล่แป๊บ เว้ยล่อเป้ามาก
เฮ้ยรถมา
ไหนกำลังไป
ไม่ใช่รถจอดอยู่เฉยๆทำไมมันขึ้นว่ามีรถมาวะ
อ๋อมันแจ้งเตือนว่าไอ้มีรถให้เราเฉยๆมั่ง
รถมันก็จอดอยู่กับที่ไม่มีใครขับจะขึ้นอย่างนี้ทำไม
อืม เดี๋ยวดูคนที่เผื่อมีคนมา เราอยู่ขอบวงกันนี่หว่ายังหาคนไม่เจอเลยคนมันน้อยจังวะ
ไอ้เหี้ยแมปร้อยคนมีคนเล่นอยู่แค่สิบกว่าคน
สิบแปดเหลือสิบสองแล้วอ่ะแล้ววงแม่งโคตรใหญ่เลยนะ
ดูเปรี้ยว
เฮ้อ
มึงยิงอะไร
ฮะ ไม่ได้ยิงนี่
อ่ะแล้วเมื่อกี้เสียงปืนใคร
ฮะไม่ได้ยิงนี่
ว่า
หูฝาดปะเนี่ย
เอามาเสียงปืนจริงๆ
โอ้หรอ ไม่ได้ยิงไม่ได้กดยิงเลยเนี่ย
นั่นเหรอเสียงอยู่ใกล้ๆกูนึกว่ามึงยิงไงเมื่อกี้เลยถาม
อ๋อ
โอ้ผมจะได้เกาะอันนึง
เฮ้อ ปั๊มเลยปั๊มเลยปั๊มเลยให้มันถึกๆหน่อย
เดี๋ยวรอดูวงท้ายๆก็ได้เราอยู่ในวงแล้ว
เฮ้อ
รอ
แล้วให้คนน้อยจัดเราจะยิงคนไหมวะเนี่ย
โอ้ป้อมปืน
นั่นแหละป้อมปืนของแรแต่ว่ามีเวลาจำกัดอยู่นะเวลาเราตั้งแล้วอ่ะเอาไปตั้งไว้พงท้ายๆน่าจะดีนะมันฆ่ากันตายด้วย sniper แล้วน่ะเรายังไม่เห็นจะเจอคนเลยวะ แล้ววงจะบีบแล้วอ่ะ กูโดนสอยหัวมากเลยตอนเนี้ยไม่กล้าอยู่นิ่ง <laughs> ไม่มีใครเลย เอ้าใครออกเกมวะน่ะ อยู่บนเขาสบายใจ
เฮ้ย airdrop อยู่ข้างนอกลืมเห็น
เอ๊ะดอกของดีมากเลยอ่ะ
เฮ้ยอะไรวะ
ไหน
มีเสียงปืน มันขึ้นมันขึ้นแจ้งเตือนแต่กูมองไม่เห็น
อยู่ไกลไหมอ่ะ
มันขึ้นเตือนเฉยยังมองไม่เห็น
ด้านล่างแน่ๆ
เฮ้ย
ไปเจอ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 บนนี้แน่ๆบนนี้แหละบนนี้แหละบนนี้แหละ
ใช่เหรอ
นี่นี่นี่ ให้อยู่ฝั่งนี้ นี่นี่ฝั่งนี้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 
ไหนว่ามันขึ้นขึ้นเตือนว่ามีเสียงปืน
ฝั่งนี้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  น่าจะอยู่ฝั่งนี้ นี่ไงเจอศพคนตายแล้ว
เฮ้ยเสียงปืน
ลองเขาบนเขา อยู่ไหนวะ <laughs> ทำไมกูหาตัวไม่เจอมันยิงมาจากไหนวะ วงบีบแล้วไปเข้าวงเถอะมันตามมา เดี๋ยวจะเข้ามาเอง
เจอแล้วกูเจอแล้ว
รอเลยครับรออะไร
โอเคตาย
โหแม่นมาก ไป
โอ้ยวงวง
เฮ้ยวงแรงซะด้วย อ้าว
เออ
อะไรวะ
What
กูยังไม่ได้ยิงใครเลยเนี่ย
อะไรวะ
<laughs> กูยังไม่ทำอะไรเนี่ยคือมันมึงเอไม่เคกันเหรอว่ามันเข้าวงไม่ทันกันวะตายวงเหรอ
นี่กูเล่นกับอะไรเนี่ยบอทอะ
ไม่น่าบอดหรอกดูมันยิงกันเนี่ยนะ แต่ละตัวมีแต่มีแต่กูไม่มี damage คนเดียวที่หนึ่งยังไงว่าไม่ไม่ไม่มี damage ลองไปสามสิบไปไป
อ้าวแล้วทำไมวงหายไป
map แคบๆดีกว่า ไปสามสิบไปสามสิบเราไปหมดแคบๆกันไปไป map ร้อยหาอะไรมีคนสิบแปดคนแล้ว map อย่างกว้างเลย เดินหากันจนตาเหลือกเลยนะ
เราเล่นไม่ถูกช่วงเวลาเปล่าวะ
เออ มันต้องเล่นกลางวันมะเฮ้ยอย่ามาล้อกันเล่นนะเอ้ยวันนั้นเวลานี่แหละกูเล่นนะมันยังมีคนอยู่เลยทำไมมันเงียบจังวะวันนี้
อ้าวเฮ้ยเฮียเริ่มเลยเหรอ
เฮ้ยคนเต็มเหรอไม่เต็มนี่เฮ้ยลงไหนอะ
ไปเลยไปเลยลงไหนก็ได้
ไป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  โอ้โหคนหา
อ่าตรง ตรงนี้ก็ได้ปะ
เออตรงค้างเขา
มาร์คอยู่ไหนวะ
Work ไหมเนี่ยกลางเขา ตกภูเขาเลยนะ เฮ้ยมันลงไวจังวะถอย <laughs>
เฮ้ยมันยิงแล้ววะ
หืม นายอยู่ไหนอะ
ข้างล่าง
อุ๊ย อุ๊ย เจอคนด้วยเยอะเลยอะ ชึบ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  หืม
อ๋อกดตัว บี ทิ้งปืนโอเค
มาแล้วเรามาช่วยแล้วเพื่อนๆสีส้มนี่คือเพื่อนเราใช่ไหมอ๋อเพื่อนเรานี่หว่า squad สามเลยนี่รอบนี้
ไหนเรามากันสองคนนะ
สามตอนเนี้ยมีสามคนแล้ว
ไม่มึงกดตัวเอ็มดูดิ
เอา
ไม่มีคนอื่นไม่มีคนอื่นยิงเลยมึงเจอมึงยิงเลย
แล้วนี่ใครอ่ะ แล้วนี่ใครวะ
ล้มเหรอล้มเหรอ
เอ้า กูยังไม่ตายเลยเนี่ย เอ้า
อ้าวโอ๊ต
มันมันตัวอะไรมันกูยังไม่ตายแล้วเนี่ย
ไม่นะ
มันขึ้นว่า มันขึ้นว่าเป็นชื่อเลยนะเนี่ยทำไมมันขึ้นว่าเป็นชื่อเลยวะ My God
ชื่อยังไงวะ
มันขึ้นว่ามันมันอยู่ในทีมเราอะแล้วมันก็ยิงกู คืออะไร
ใช่เรามากันสองคนเพื่อน
ไม่คือกูเห็นตำแหน่งมาเลยนะเว้ยไม่เห็นตำแหน่งเลยว่ามันอยู่ตรงนั้นน่ะคือมันแสดงว่าเป็นเพื่อนเราเลยอะโอ้ยุง
ไหนวะกูกด เอ็ม ดูกูเห็นกูเหลือคนเดียวเนี่ยไม่มีลูกศรเพื่อนแล้วเนี่ย
เฮ้ยตรงกูดูกูเห็นนะเออเดี๋ยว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 มึงรอดูในคลิปแล้วกัน
ก็กูเปล่า
เฮ้ย คนเยอะว่ะรอบนี้มันได้อย่างงี้สิวะลงไหนดีอ่ะ
ตรงนี้ไป
ไป ไปเลยไปเลยไปเลย มันจะมีคนตามมาแล้วน่ะ
ไหนมีมีใครเข้ามาแปลกๆอยู่ไหมรอบเนี้ย
ไม่มีไม่มีมีชื่อมึงคนเดียวปลอดภัยรอบนี้ แม่งเมื่อกี้เจอผีหลอกด้วย มันจะมีคนมาว่ะ ดิ่งพระสุธา โอเคได้การละ เออเก็บปืนช้าจริงๆด้วย โอเคได้ sniper เอ้ยตกใจโอ้ยตีหนึ่งด้านบนนะเอ้ยนู่นนู่นนู่นฝั่งชายทะเล นั่นแหละ sniper สองละไหนวะ
ล้มหนึ่ง
ยิงไงให้ตายวะเนี่ย คนตรงไหนวะ ไปนั่งมีลูกซอง
บนบ้านวะ
บนบ้านเหรอ เดี๋ยวขึ้นไปเองลูกซองเอง
ใช่
ไหนวะ
ไม่มีไม่มี บ้านตรงข้าม
ไหนอะ ชาร์จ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  น็อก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  สวย มีปืนอะไรมั่ง
เฮ้ยมียังมีอีกยังมีอีกยังมี
เฮ้ย
มาละมาละลงมาละ
หนึ่งตี้หนึ่งตี้ อ้าวไปไหนเนี่ยอ้าวตายแล้วลงเขาไปแล้วอ่ะ กระสุนเหลือน้อยมาก
เสียงอะไรวะ
เจออีกเหรอ หมดแล้วมั้งเดี๋ยวเรื่องมันลงน้ำไปไม่รู้มันตายหรือเปล่าลงน้ำตายไหมวะ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่เคยลองลงเลยเนี่ย
มันไม่มีทางขึ้นน่าจะตายมั้ง
เออมาหาฟาร์มไปเรื่อยดีกว่า หลังคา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  ที่สามร้อยสามสิบหลังคาเนี่ยบ้านด้านหน้าเลย
เจอละ
ไหนวะนี่ไงเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม เจ็บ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 สวย
กูก็ด้วย ไม่มียา
มันขับรถมามีคนขับรถมา ชาร์จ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  หลังหลังหลัง สวย ไม่มียาเลยอ่ะ มีอันเดียวอ่ะ
ก็ยังดีวะ
ไหนได้ยายัง มันมาประมาณเข้ามาแล้ว
เฮ้ยมามา
มามาตามมาตามมา
เอ้าลงไปแล้ว
จะหายนายล้มเหรอ เข้าไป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  กดปุ่มไหนช่วยวะ
มันกำลังรีไว้กำลังรีไว้กำลัง
อ๋อ ใครยิงวะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงอยู่ไกลกูเกินมันไม่ชุบอยู่ข้างบนเหมือนเดิมเลย
อืม
ห้าสี่สาม
แม่งไม่มียาเลยนะ ไปเข้าเข้าวงก่อน
โอ้โอ้ย แล้วเกาะเกาะเมื่อกี้มึงเก็บไปอ่ะ
อ๋อมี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  มันแบ่งกันไงวะ
เฮ้ยมีคนมาอีก
หลังคาที่เดิมหลังคาที่เดิม อ๋อ โดนระเบิด <laughs> นายไหวไหมเพื่อน อุ้ยมาอีกเพียบเลยอะตายสกอร์สี่หมายก็สกอร์สี่ด้วยนะตอนนี้เลิฟกำลังต่อสู้
เออข้างบน
โอ้ไม่ไหว <laughs> ไม่ไหว
ยาก็ไม่มี